สวัสดีครับพบกับผมนาย SEN GAMER TV THAILAND นะครับ วันนี้ก็จะมา ทำกับดักเนียนร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนที่สองตอนสุดท้ายแล้ว เราจะไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราต้องสร้างแผนที่ใหม่ นะครับ แล้วก็ อันนี้ โอเค ขอเก้าเก้าเก้ากัน แป๊บหนึ่งครับ โอเคมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เรามาอยู่ในหมู่บ้านแล้วนะครับ มาอันดับที่สี่เลย อันดับที่สี่ คือ แป้นเหยียบ กับดักนี้ทำได้ง่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มันเนียนกับดักนี้ ถือว่า กับดักนี้ ง่ายมาก เดี๋ยวผม เดี๋ยวเอาให้ดู โอเคก็สร้างบ้านนี้แหละครับ แล้วก็ เอาลงไปลึกๆเลย นะครับ อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ทำอีกชั้นหนึ่งครับ โทษทีเกมแหลกหน่อย โอเคโอเคโอเค อย่างเงี้ยแหละครับ แล้วก็ วางลาวาลงไป เฮ้ยจากนั้นเราก็วาง ที เอ็น ที ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางนี้ไว้ หลังจากนั้นเราก็วางอันนี้ไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ พอคน เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู พอคนเดินมาแล้วพอเข้าบ้านปุ๊บ เหยียบตายป่า ช่วยด้วย เห็นไหม กับดักที่แสนง่ายมาก โอ้โอ้บางพัง มาดูอันดับที่สองกันเลยนะครับ กล่องมรณะนะครับ เอ้ย อันดับที่ห้าดิ กล่องมรณะนะครับ ถือว่ากับดักใช้ได้นะครับ ตอนก่อนเพื่อนมันรู้หมดแล้วว่า เอากล่องมรณะนะครับ ฟรีเดมอน แต่คราวนี้จะอยู่ที่บ้านแทนนะครับ กับดักนี้ก็ง่ายมาก แค่คุณ แค่คุณเอากล่อง เอากล่องนะครับ Triple Crate แล้วก็ ที เอ็น ที และจากนั้นเราก็วาง ที เอ็น ที ลงไปแล้วจากนั้นเราก็ วางกล่องนะครับ แล้วพอเพื่อนมาเปิดกล่องแล้วก็ จะตายนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมกล่องมันนะ